วันนี้มีตลาดแต่ว่าเป็นตลาดผักนะ เดี๋ยวมีนาจะพาไป นี่บ้านมีนาอยู่ตรงนู้นค่ะ มันจะเป็นแบบเป็นเวิร์กอพาร์ตเมนต์นะคะ นี่คือบ้านเต่าเขาค่ะเนี่ย สวย หอมอ่อนๆด้วย มีนาอยากปลูกบ้างอะเนี่ย ซื้อมาแล้วค่ะ ถอยมาแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปตลาดกันค่ะ วันนี้มีตลาดแต่ว่าเป็นตลาดผักนะ เดี๋ยวมีนาจะพาไป แต่ก่อนอื่นนะพาน้องหมามาวิ่งเล่นแล้วก็เขาเจอเต่า3ตัว เดี๋ยวจะพาไปดู ไป วิสกี้ Kaplumbağa nerede? Kaplumbağa คือเต่าค่ะ นี่บ้านมีนาอยู่ตรงนู้นค่ะ มันจะเป็นแบบเป็นเวิร์กอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นเวิร์กคอนโด เป็นเวิร์กอพาร์ตเมนต์ เราก็อยู่กันตรงนั้น นี่ไงน้องเต่า นี่เขาก็เจอเต่า เขาก็ไม่ไปไหนเลย เป็นเต่าบกค่ะ นี่ค่ะ1ตัว นี่2ตัวค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาก็จะไม่ไปไหนเลย เขาก็ไปหาอีกตัวนี่ ไปหาอยู่นู่น หาอยู่นู่น นี่คือตัวที่3ค่ะ นี่คือบ้านเต่าเขาค่ะเนี่ย ตรงนี้เป็นบ้านของเต่าเขา ดอกไม้สวยเลยแหละ เนี่ยกำลังงามเลย หลังจากนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพอร้อนจะจัดนะคะ แมลงก็จะขึ้นแล้ว จะมีแมลง เดี๋ยวมีนาไปดูหมาก่อน หาทางออกไม่ได้ ไปนู่นละ ไปนู่นละ จะวิ่งเข้าบ้านละ วิสกี้ ลูกหม่อนค่ะ เริ่มออกแล้ว แล้วตัวใบหม่อนเห็นไหมคะ เห็นเป็นเขียวๆนี่ไหม เกสรต้นสนค่ะ เกสรดอกสน ตอนนี้ยังเอามาทำชาไม่ได้ วันนี้ดกมากอะ มัมเบอรี่ค่ะ หรือลูกหม่อนนะคะ เขาจะออกช่วงนี้แหละ เดี๋ยวรอให้เขาดำๆก่อนแล้วมาเก็บกัน เดินไปตลาดกันค่ะ ตลาดอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ เหนื่อยนะ สามีไม่อยู่ ดูบรรยากาศ ตรงนู้นนะคะ เป็นสุสาน เป็นสุสาน ถ้าทุกคนเห็นนะ อากาศเขาจะไม่ใสนะ เขาจะแบบมีความขมุกขมัว เหมือนมีหมอกจางๆ มันไม่ใช่หมอกนะคะ มันเป็นละอองของเนี่ย ของดอกสนอะ สีเขียวๆ ซึ่งลูกมีนาแพ้ สวย ลูกมีนาแพ้ค่ะ พวกละอองพวกเนี้ย เขาก็จะไอ เหมือนว่ามีอะไรคันคอเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยจะไอ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเด็กทุกคนที่ตุรกีนะคะ ไม่ใช่ที่ตุรกีที่เมืองมีนานี่แหละ จะค่อนข้างแพ้ละอองเกสรของไอตัวต้นสนนี่แหละ เดี๋ยวเราไปตลาดกันดีกว่า ไม่รู้ว่าของเขาจะขึ้นราคาอีกหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกของมันขึ้นราคาอยู่แล้วไงคะ พอช่วงถือศีลอดนะ ของขึ้นราคาอีกเท่าตัว เขาก็บอกกันว่าบาปเนาะ คนถือศีลอดแล้วแบบของก็แบบมาขึ้นราคาอะไรอีกอย่างเงี้ย แล้วเขาจะกินอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ว่าบาป แต่ทำยังไงได้ คนตุรกีก็มีตังค์ซื้อ เหนื่อย บรรยากาศ ดอกส้มค่ะ ดอกส้มกำลังบานเลย ผึ้งกำลังเยอะ นี่ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ แต่เขาทุกปีนะ ช่วงสปริงอะค่ะ ช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขาจะออกอย่างนี้ พอหมดฤดูใบไม้ผลิแล้วใช่ไหม เขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ เป็นใบเขียวๆ หอมอ่อนๆด้วย มีนาอยากปลูกบ้างอะเนี่ย อยากปลูกบ้าง แต่ว่าตัวนี้ต้องปลูกหลายปีค่ะ หลายปีกว่าเขาจะได้แบบนี้นะ เหมือนหนังเรื่องนั้นน่ะ หนังเรื่องอะไรนะ สามภพสามชาติอะที่มันเป็นต้นสีม่วงๆอะเห็นไหม เขาจะย้อยๆค่ะ เขาจะหอมเลยแหละช่วงเนี้ย จะเป็นอย่างนี้เลยแหละ สวยๆ ช่วงนี้มีแต่ดอกไม้สวยๆค่ะ ช่วงเดือนเมษาของตุรกีนะคะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ มีแต่ดอกไม้ทั้งนั้นเลย ดูเองละกัน İki buçuk mu? Büyük büyük şu mu? มีนาซื้อต้นกล้า ซื้อไปเถอะ Evet. Abla bu dört tane. On olmaz mı? On bana bir tane ver.
Verin hadi.
Hadi. Ne kadar çok pahalı da hepsi gerçekten. Tamam abla, dört tane. Bu?
Abla bir tane maydanoz. 4 lira ablacığım.
Tamam. Ah, sen bir halal mı vereceğiz?
Elimde maydanoz 4 lira. 2 lira değil.
Tabii, tamam bir şey yap.
Tamam tamam alayım. Ay. Ben 1 kilo istiyor. 1 kilo oldu mu?
Olmadı.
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 Koy koy.
Yok ya, ben bilirim olmadı.
Ay.
Vallahi biliyormuş, doğru. Bir tane var.
Aa, aldım. Salatalık o zaman ben içinde gitmeyeceğim. Salatalık da alayım. นี่ค่ะ
Hadi al.
Abla geldik. Bu da koy olur mu, ben geleyim.
Tamam.
Sen ne kadar? Senin 10 lira.
10 lira benim 4 kilo.
Sen 14, 50 vereyim.
เนี่ยค่ะ มีต้นหอมด้วย
Var mı bakan? 20. 20 de şu.
มีคะน้าด้วยคะน้าบ้านมีนามีเคิก
40. 40.
ไปค่ะ ไม่ถ่ายให้ดูมากแล้วนะ เขามองกันทั้งตลาดเลย นี่ค่ะก็มีแครอทนะคะ มี มะเขือเทศเนาะ มี มะเขือยาวม่วง มีพวกเลมอนค่ะ เดี๋ยวมีนาต้องซื้อเลมอนไปสัก2 โล มีผลไม้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าแอปเปิลกับพวกลูกแพรอะไรพวกนี้ค่ะ อะไรสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก
Niyetli misin? Yiyebilirsin.
กิโลละ25 ลีราค่ะ ก็กิโลตกกิโลละ50 บาทบ้านเราอ่ะ โอ้ยตายลูกเท่าบ้านเท่าช่องดูนะ ลูกใหญ่มาก ซื้อมาแล้วค่ะ ถอยมาแล้ว อยากได้
Şöyle 40 o zaman. Şöyle. Şimdi 10, 14,5 21 daha. Musa 14,5 21 daha.
Hayır kabak.